ต้องบอกเลยนะคะว่าเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตค่ะ และล่าสุดนะคะทางด้านรอมแพงนักประพันธ์ชื่อดังก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความหมายที่แท้จริงนะคะ ของคำว่าพรหมลิขิตที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าความหมายนั้นผิดคาดมากๆเลยค่ะ ซึ่งจะแปลว่าอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมจากข่าวนี้เลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเดินทางมาจนถึงตอนสุดท้ายแล้วสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตที่ได้นักแสดงนำอย่างโป๊ปธนวัฒน์และก็เบลล่ารานีมาเป็นนักแสดงนำค่ะ และล่าสุดนะคะทางด้านรอมแพงนักประพันธ์ชื่อดังก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับตอนจบของละครเรื่องพรหมลิขิต โดยได้เผยความหมายที่แท้จริงที่ไม่มีใครรู้มาก่อนค่ะ โดยรอมแพงได้ระบุข้อความว่า ละครพรหมลิขิตเหลือเพียงอีกแค่ตอนเดียวก็จะอวสานในวันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะ ถ้าไม่เป็นการรบกวนก็อยากให้ติดตามดูจนจบค่ะ ส่วนดิฉันนั้นคิดว่าทุกคนในทีมทำละครได้ทำหน้าที่ของตนได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ส่วนหน้าที่ของดิฉันคือเขียนนิยาย และได้ส่งต่อพร้อมทั้งบอกเล่าทุกอย่างในเชิงนิยายไปหมดแล้วเช่นกัน จะมีแค่การบอกความหมายคำว่าพรหมลิขิตในมุมมองของการตั้งชื่อนิยายที่ยังไม่ได้บอกหน้าเพจนี้ พรหมลิขิตความหมายหนึ่งของชื่อนิยายคือพ่อแม่เป็นดุจดั่งพรหมของลูก เหมือนที่ชีปะขาวท่านพยายามฝืนกฎธรรมชาติด้วยความรู้สึกผิดช่วยดึงย้อนเวลารวบรัดการชดใช้กรรมเพื่อให้กาลเกตหรืออาทิตยาได้มีความพัฒนาทางจิตวิญญาณไปควบคู่กับเจ้ากรรมนายเวรทุกคน ซึ่งเรื่องการย้อนเวลาตรงนี้จะเป็นในแนวแฟนตาซีที่เรื่องจริงไม่มีวันเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นได้ พรหมลิขิตในอีกความหมายของชื่อนิยายเรื่องนี้คือ ทุกสิ่งล้วนไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ แต่ถูกกำหนดให้มีหน้าที่ต้องกระทำและดำเนินไปในทิศทางที่ต้องเป็นไป ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องความรัก แต่ไม่ว่ามนุษย์จะเลือกเดินไปทางไหน จุดมุ่งหมายก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมๆ คือการเรียนรู้เรื่องเกิด แก่ เจ็บ ตาย ดังนั้นก็สามารถจะเรียกได้ว่า นิยายทั้งบุพเพสันนิวาสและพรหมลิขิตไม่ได้เป็นของดิฉันอย่างแท้จริง ดิฉันแค่ทำหน้าที่ที่ต้องทำในฐานะนักเขียน เพื่อสื่อออกมา ได้เป็นเจ้าของในระยะเวลาหนึ่งในชั่วชีวิตนี้ และสุดท้ายดิฉันก็ต้องจากไป สิ่งที่ดิฉันคาดหวังมีเพียงนิยายของดิฉัน จะทำให้ทุกคนที่ได้อ่านมีความสุข ขอบคุณมากนะคะ ที่คอยติดตามสนับสนุนเป็นอย่างดีมาโดยตลอด และหวังว่าจะสนับสนุนนิยายของดิฉันในเรื่องราวอื่นๆต่อไปนะคะ รัก รอมแพง